สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคุกกี้รสครีมโซดาเป็นระดับ epic ธาตุน้ำเป็น fighter ตำแหน่ง slash นะครับ เดี๋ยวมาดู passive กันก่อนเลยเนาะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ จะมี stack อยู่สี่ stack เนาะถ้าเราเก็บ stack ครบสี่ stack เนี่ย น้องก็จะปล่อยคลื่นน้ำที่มีความแรงออกมานั่นเองนะครับ อ่ะ ถ้าอ่านเนี่ยอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งเนาะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูโจมตีปกติกันเลยนะครับ โจมตีปกติโจมตีได้สูงสุดสามครั้งนะครับ อ่า skill แกว่งดาบสามารถกดต่อเนื่องได้สามครั้งครับ จะมีระยะเวลาที่กำหนดต้องกดภายในที่กำหนดเนาะ เวลาเรากด skill เสร็จปุ๊บ เราจะได้ stack นั่นเองนะครับ dash มีทุกตัวครับ ulti ก็จะรวมพลังแห่งน้ำแล้วก็ slash ไปด้านหน้านะครับ คุกกี้ครีมโซดาที่ผมมารีวิวสี่ดาวนะครับ เดี๋ยวมาดูการ์ดกันก่อนผลของความพยายามห้าดาวเต็มนะครับ บวกพลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็สามารถ stack พลังโจมตีใดๆได้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดาวกันก่อนดีกว่าว่าแต่ละดาวบวกอะไรบ้างนะครับ อ่ะ นี่ครับ สองดาวนะครับ จะเพิ่ม ความเสียหายมากขึ้นนะครับ ของพลังโจมตีนั่นเองเนาะก็คือไอ้ครบ stack ไอ้คลื่นอ่ะจะแรงขึ้นนะครับ ตามพลังโจมตีคูณสาม นะครับ ส่วนสามดาวสามดาวเนี่ยจะเพิ่ม stat ทุกอย่าง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ดาวลด stack จากสี่ stack เนี่ยเป็นสาม stack ครับเราทำให้เราเนี่ยเก็บ stack ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะ ไอปล่อยคลื่นก็จะมาไวมากขึ้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ น้องเป็นตัว rate up ด้วย ถ้าใครถ้าเซิร์ฟเวอร์เปิดจริงแล้วเนาะถ้าใครมีกำลังทรัพย์หน่อยปั้นน้องเนี่ยรับรองว่าเก่งมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมจะเล่น <coughs> อันนี้ผมจะเล่นด่านบอสนะครับอ่า เราจะให้น้องโซโล่บอสเลยนะครับ นี่ครับ โจมตีปกติครับสามครั้ง สังเกตว่าโจมตีปกติอย่างเดียวเนี่ย stack จะไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ เราก็รอครับ เราต้องกด skill ด้วยนะ นี่กดแล้วก็โจมตีครับ กดแล้วก็โจมตีครับ กดแล้วก็โจมตีครับ แล้วก็นี่ครับ เห็นไหมครับ มีคลื่นเนาะ หลักการเล่นน้องก็ประมาณนี้ครับ อ่า นะครับ เป็นตัวที่ไปได้ทุกคอนเทนต์ ไม่ว่าจะบอสตะลุยด่านหรือคอนเทนต์ใดๆ dungeon ประจำวันนะครับ ไปได้หมดเลยนะครับ อ่ะส่วนวิธีการเล่นบอสตัวนี้เนี่ยผมทำคลิปแยกไว้แล้วเนาะสามารถไปดูได้นะครับนี่ครับเราก็ต้องกดตีกดตีนะครับมันมีระยะเวลาที่กำหนดเนาะถ้าเรากดไม่ทันเนี่ย มันก็จะ cooldown นะครับ นี่ครับ ก็เล่นประมาณนี้ เทคนิคการเล่นน้องก็เหมือนที่บอกกด skill แล้วตีกด skill แล้วตีครับพยายามแบบ skill ให้ได้เยอะๆเนาะ ulti มาก็ใช้ครับนี่ มาปุ๊บใช้ปั๊บครับ ฟาดไปข้างหน้าแบบแรงมาก นะครับ แล้วเป็นตัวที่ damage จัดจ้านมากนะครับชอบมากแล้วก็น่ารักมากนะครับอ่ะเป็นตัว original ของเกมนี้เลยนะครับ ครีมโซดา นี่ครับ skill มาแล้วเราก็ตีครับนี่มาแล้วก็ตีครับมาแล้วก็ตีครับ กดแล้วก็ตีครับนี่ครับ แรงมากแรงมากแล้วก็ ulti ครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับน้องครีมโซดา หวังว่าเพื่อนๆจะประทับใจน้องเนาะใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้คลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย